เขียนไว้นานแล้ว
เสียงไว้นาน
เปิดจองเท่าไหร่ครับเปิดจอง เงินกระไหลทองลงยาก็
ทำไมรีบแกะจัง
แกพูดนานแล้วพี่ทำอะไรอยู่
ผมกำลังตั้งกล้อง
ปูอยู่ไหนนะ
ตั้งกล้อง
ตั้งก็
กำลังตั้งกล้อง
อยู่
ที่ผู้ใหญ่มานั่งประตูตั้งนานเลยนะ
ขอ
เนอะ
เนาะ
คาปูสวดหน่อยเด้อให้พรเป็นภาษาเขมรหน่อย
แกเวลาปู่แกก็น้อยด้วย
ปนเปิด
เนอะ
ฮะ
กระทำภาษาเขมรปนเปิดเลยปู
มาลุ้นกันเด้อนะครับ
ลุ้นกันเด้อ
อมเบิกมหาเบิกตือปลูเปรออันอ่อยเบิกเบิกถึงโชคเบิกถึงเรียบ
ทีแรกจะหายแล้วนะตามหาให้จนเจอรับจริงๆซองรับจริงๆ
704 กับ 83
อ่ะ
อ่ะ
เป็นกันดูนะคุณผู้ชมนะครับ
ไม่
จับดูใบพลูนี่
จับดูใครได้จับใบพลูใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นบุญนะปู่
แชร์นะครับผมแชร์
แชร์ไปเยอะ
704 83 เนาะ
แชร์ไปนะครับ
704 83
เดี๋ยวรอให้ ทีละกล้องนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอด้วยกันเด้อนะครับน่าจะ
ทีละคน
แบ่งกันจับนะ
ได้ยินเสียงแล้วเนาะท่านผู้ชม
นะแห้งแบบสวย
ๆครับ
ค่ะ นุ่มมากเลยปู่
นุ่มมากเลยนะ
แปลกไม่เคยเจอนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ปกติจะแห้งเหี่ยวนะอันนี้แห้งแบบตึงเลยนะ
แห้งกรอบใช่ไหม
แห้ง
อันนี้ไม่กรอบ
อันนี้ไม่กรอบ
ไม่โอนอ่ะ
แห้งชื้นเลย
อันนี้เหมือนรีดไว้เลย
รีดชื้นสีก็ตามที่ผมคิดนะปู่ผมคิดว่าน่าจะแห้งกรอบแล้วจะเทศให้ตัวหนังสืออะไร
เหมือนรีดเหมือนรีด สีสวย
จางหรืออะไร นี้ไม่มีอะไรเลยเหมือนกับเขียนวันนี้เลยนะ
โอ้เหมือนกับ ใบไม้มีชีวิตนะปู่
เหมือนเขียนใหม่เลยใช่ไหม
เขียน
มันเขียน
จ้า
วันนี้เลย
เขียนใหม่
ใหม่เลย
ตัวแดงขึ้น
อ่ะ เอาทางนี้ก่อนครับนี่จดเลยครับจุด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 
ดูปลิวเหมือนกระดาษเลยนะ
ครับ
ปิว
ปลิวปลิว
ปลิวเหมือนกระดาษเลย
เพราะว่าอ่อนอ่อนมาก
704 704นะครับผมนะครับ
ปาฏิหาริย์
เหมือนกระดาษทิชชู่ไหม
มีตรงอีกสำนักหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับ 83
ใช่ค่ะ
เหมือน
นะครับ
ใช่ค่ะปู่
บางเหมือนกระดาษทิชชู่เลย
ปกติใบพลูนี่
แคปเลยเด้อครับ
จะกรอบเนาะถ้าแห้ง
704 กับ 83
กรอบเลย
อันนี้ไม่กรอบ
ที่เอาของปู่ไปไว้ในห้องพระยังกรอบหมด
ช่วย
กรอบนะ
กรอบหมดปู่
อันนี้แห้งแบบ
เหมือนกระดาษเลยทิชชู่เลย
เหมือนกระดาษทิชชู่เลย
เหมือนกระดาษเหมือนกัน
บาง
บางเรียบ
โอเคเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
แล้วก็นุ่มนุ่มมาก
นี่อ่ะ
สวยๆแคบๆเลยครับเด้อครับ
งามเนาะ
704กับ83นะครับ
ถือใจเลยตัวถือใจเลย
ตัวถือใจเลยหนึ่งมากหลายเด้อ
เดี๋ยว
เพิ่งฉีกซองเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
เขียนไว้นะคะเขียนไว้
ตอนปู่เขียนปู่ก็ยังจำตัวเลขของปู่ไม่ได้แล้วว่าปู่เขียนอะไร
ใบพลูไปหลายที่เนาะเดี๋ยวแอดเขียนให้ดูใหม่อีกทีเขียนใส่กระดาษให้
นะครับ
หลายหลายช่องเนาะ
เพราะว่าหลายช่องใบพลูก็ย้ายไปตามกล้องนะครับ
704 83นะครับสำหรับเลขซองใบพลูของปู่คำแสน
เดี๋ยวแอดเขียนให้ดูใหม่อีกทีนะครับ
ในงวดวันที่
เลข
17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ
704
พอเห็นมันนะ
ของกล้องนี้นะครับบอสกล้องนี้ให้น้องถ่ายรูป
หลายกล้องมากเลยกว่าจะวน
บ่เห็น
อ้าว
มาถึง
ได้หมดนะ
กว่าจะวนมาเดี๋ยวเขียนให้ดูไปด้วย
สาธุตรงกับลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้เลยค่ะ704จ้าขอให้ร่ำรวยนะถูกหวย รวยเบอร์กัน
แคปเลยเด้อพี่น้องเขาแคปไปเลยครับ
83
704
83 2 ตัว 83
7004 73เอา
อ่ะ นี่เด้อ
ยืนยันชัดเจนเด้อนะครับ FC
เขียนให้ดูเอาเนาะเพราะว่าใบพลูไป
สวยงามมากเลย
สวยงามมาก 704 03
กล้องหลายตัว ครับต้องไปให้ทั่วทุกตัว แต่ตัวเลขตัวนี้เนาะที่อยู่ในใบพลูในซองนะครับ ที่ปู่คำแสนว่าจะเปิดวันที่
อีเนาะ
12 นะครับ ก็เปิดตาม
เจ๊เด็ก
ที่ได้นัดไว้เด้อครับ ถ้าชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ
นะเดี๋ยว
ตัวเลขใบพลูปู่คำแสนนะครับ
มาอีกแล้วรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ซอง100 ล้านนะครับผม
จ้ะ วนมาอีกแล้วรอบหนึ่ง
ตามนี้เลยครับเด้อ
อืม
704 83ตัวเลขสวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวรอดูของจริงวนมาอีกรอบนะครับ
สามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ
จากใบพลูเลยนะครับ
ถูกใจไหมพี่มณี
ถูกใจมากเลยค่ะ
น่าจะลงทุนแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้
ฝันดีด้วย
ตอนนี้ด้วย
ค่ะ เดี๋ยวไปช่องอื่นเนาะใบพลูอีกรอบหนึ่งวน
มา ตรงกับน้องอะไรเนาะที่อยู่หลักกิโลเนี่ยไหม
หืม
วนวนไปอีกอ่ะเอาวน
ตรง
ฮะ
ไปอีก
กับน้องแต้ว
ตรงกับของ
อันนี้ปู่เขียนไว้ก่อนหน้า
แก้ว
เชื่อ
นี้นะ
เขียนไว้ก่อน
ก่อน
ปู่เขียน
ปู่ไม่ได้
ปู่เขียน
ก่อน
มาเขียน
ไว้ตั้งนาน
นะครับ
ทีหลังนะ
แล้ว
เออครับยืนยัน
ปู่เขียนไว้ตั้งแต่
ปู่เขียนก่อนครับยืนยัน
เขียนไว้ก่อน
ฉะนั้นใคร
หน้านั้น
อืม
ที่มาเอาทีหลังหรือให้ทีหลังปู่ไม่รู้แต่ว่าซองใบพลูนี้ปู่เขียนไว้แล้วก็ปิดผนึกไว้ตั้งแต่
เออ ครับ ครับ
ครับฉีกครับเพิ่ง
มาถ่ายกันครั้งนั้น
ครับ
ฉีกตัวนี้นะครับ
นี่เพิ่งเปิดวันนี้
ฉะนั้นจะไปตรง
ตรงใครก็ไม่รู้
กับใคร
กับใครเราไม่รู้แต่ว่าเราเขียนไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว
เขียนไว้ก่อนหน้า
หรือ
ค่ะ
นั้นแล้ว
ใครจะมาตรงกับเราเราก็ไม่รู้
อืมอืม
อ่า
หรือใครจะมาตรงกับเราเราไม่รู้แต่รู้ว่าเราเขียนเอาไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะ
ยืนยัน ครับ ครับผมเขียน
ได้เป็นอาทิตย์ก่อนที่ปู่จะไปอุบล
ก่อนที่ ครับผมเขียนก่อนที่จะไปทำหลัก
จ้ะ
ใช่ไหม
กิโลเนาะ
ครับปู่
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ก่อนไปอุบลครับเขียนเสร็จแล้วปู่ก็
เขียนเสร็จแล้วปู่ไปอุบลน่าจะเขียนประมาณวันที่2วันที่3มั้ง
ครับน่าประมาณ
ได้อาทิตย์กว่าแล้ว
ครับ
ครับอาทิตย์กว่าแล้ว
น่าจะเขียนประมาณวันที่2วันที่3
เกือบ10 วันอ่ะ
ใบพลูแห้งนะครับแต่ว่าไม่กรอบ
เกือบ 10 วัน
กรอบ
เหนียว
อืม
เหนียวครับ
เหมือนกับใบ
ปู่เขียนแล้วปู่ยังจำไม่ได้ว่าตัวไหนได้เนี่ยเพิ่งมาเห็นเนี่ย
ปู่ยังจำไม่ได้เราเขียนอะไร
จะไม่ได้ว่าเขียนตัวไหน
ปู่จำไม่ได้ว่าเขียนตัวไหน
ครับตอนนั้นนิมิตเอานิมิต
ฉะนั้นใครจะไปตรงกับใครหรืออะไรยังไงปู่ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเราเขียนให้ตั้งแต่
อืม ครับครับผม ปู่โชว์นะครับ
วันที่ก่อนที่จะไปอุบล
ประมาณวันที่2หรือวันไหนปู่เนี่ย
ประมาณวันที่2นะ
ครับ
2หรือ3นี่แหละเขียนเอาไว้ให้คือตัวเลขนี้
ครับช่วงนั้น
แล้วทีนี้ถ้าไปตรงกับใครก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่าเราเปิดวันที่12เราบอกแล้วว่าเราเปิดวันที่
ครับผม
ค่ะ
12
แล้วก็เขียนประมาณวันที่2ที่3ด้วยเขียนตั้งแต่รัฐบาลประกาศผลเลย
ใช่ เขียนตั้งแต่รัฐบาลประกาศผลออกมาแล้วทีนี้ก็เขียนไว้ในซองนี้เพิ่งแกะเมื่อกี้
เอาเลขในซองก็สวยด้วยปู่ <laughs> เลขหน้าซอง
หนึ่งสอง
อ่ะมีเลขหน้าซองอยู่บ่
ยังไงเลขหน้าซอง 12
เลขหน้าซอง
เลขหน้าซองก็
เนี่ย
มี
นั่นเอง
สวย
ค่ะมี
12
เออมีหน้าซองด้วย
โอ้
หนึ่งซองก็ซองมีหนึ่งอันนะหนึ่ง
อันนี้เอาไปวิเคราะห์เลย
งวดเท่าไหร่งวด17เนาะ
ซอง
อืม
งวด17
เอา
170265
17อ๋อ
ก็เขียนไว้วันนั้นก็เขียนไว้
วันที่ 12ค่ะ
แล้วใบพลูก็ไม่กรอบด้วยเหนียว
กรอบ
เหนียว
เหนียว
ประมูลใบพลู
ประมูลไหมเอาไปเอา
ประมูลไหม
ดูชัดนะแคปหน้าจอ
ใบพลูสวยมากเลย
ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับจะเปิดวันนี้ใช่นี่เปิดแล้วคือเลขนี้
นี่นะคะท่านผู้ชมแอดก็จะสรุปตัวเลขนะคะ ตัวเลขหวยซองใบพลูปู่คำแสนนะคะ ที่ปู่ได้เขียนลงซอง ไป วันนั้นนะคะ แล้วก็ปู่ก็จะบอกว่า มาเปิดพร้อมกันในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ เปิดวันที่ 12 กุมภาพันธ์พร้อมกันหลายๆช่องนะคะ กับทีมงาน YouTube ที่ไปถ่ายทำ ปู่วันนั้นนะคะก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะคะ ปู่ก็พร้อมที่จะมาเปิดให้กับท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะคะ ตัวเลขของปู่นะคะ ปู่คำแสนนะคะ ตัวเลขที่เปิดได้ก็คือ 704 นะคะ 704 และก็ 2 ตัว 83 นะคะ 83 83 38 นะคะ อย่าลืมนะคะ ปู่บอกว่าขึ้นแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้ที่ปู่บอกประจำเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปปู่นะคะ ปู่ก็จะบอกว่าขึ้นลงแต้มหนึ่งนะคะ 703 704 และอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะสำหรับตัวเลขของปู่คำแสนนะคะ แนวทางซองหวยซองใบพลูนะคะ เลขใบพลูนะคะ เลขซองใบพลูนะคะ ที่ปู่เขียนใส่ใบพลูแล้วก็เก็บไว้ในซองนะคะ ติดผนึกไว้รอเปิดวันที่ 12 นะคะ ก็พร้อมที่จะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ 3 ตัว 704 นะคะ 704 ตัดเล่นก็ 7007 0440 แล้วก็ 7447 นะคะ แล้วก็เลข 2 ตัว 8338 นะคะ 8338 นะคะ 8338 หรือว่า 33 ก็ได้นะคะ 3388 ก็ได้นะคะ 3388 ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบแนวทางของปู่คำแสนก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าเป็นแค่แนวทางที่นำมาแบ่งปันกันนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชม เผื่อจะโชคดีกับตัวเลขและแนวทางของปู่คำแสนนะคะ ประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2065 นะคะ ตัวเลขก็ได้เปิดมาแล้วนะคะ เปิดแล้วนะคะ เลขซองใบพลูนะคะ เปิดแล้วนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้นำไปเป็นแนวทางเนาะ ถ้าชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางไปนะคะสำหรับเลขซองใบพลูปู่คำแสนนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ กับแนวทางใหม่ๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องน้องมิว channel นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จงโชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ